One, two, three, come on!
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ แม่โอพาสวยรวยแซ่บมาอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมา แต่งหน้าโทนสีฟ้าน้ำเงินนี้นะคะ ตามที่แม่โอบอกไว้เนาะ แม่โอก็ได้เครื่องสำอางมาใหม่ อันนี้เป็นเบสนะคะ เป็นเบสของนิกค่ะ หน้ามันจะโกโก้เนาะอะพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาลองกันนะ เอาแล้วแม่ใหญ่จะใช้เบอร์อะไรล่ะ 02 เดี๋ยวเรามาลองกันเลยค่ะ แล้วแม่ใหญ่อูก็จะใช้แปรงนะคะในการเกลี่ย อันนี้เป็นเบสนะคะ ของนิกค่ะ เพิ่งซื้อที่ซื้อมาเมื่อวานเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูเนาะว่าหน้ามันจะเป็นยังไง เขาบอกว่าหน้ามันจะออกโกโก้ทำให้หน้าเราโกโก้เนาะ อันนี้แม่โอ๋ลงกันแดดไปแล้วนะคะ ลงครีมบำรุงทุกตัวแล้วก็ครีมกันแดดแม่โอ๋ก็ลงแล้วเนาะ แม่โอ๋ก็จะมาลง base แล้วก็ primer มันเป็น base แล้วก็ primer นะคะ หน้ามันแบบโกโก้ดีอยู่นะ โอเค ต่อไปเราจะมาลงรองพื้นค่ะ ลงรองพื้นวันนี้แม่โอจะใช้ของ Laura Mercier นะคะ อุ๊ย น้ำแตก แตกกระจุยกระจาย <laughs> แล้วเราก็จะมาแทบที่มือนะคะ แบบว่าให้มันเนื้อมันเข้ากันมา warm เนื้อเขาเรียก warm เนื้อ อย่างที่แม่โอเคยบอกเนาะแม่โอจะลงที่หน้าแก้ม2จุด เพราะว่าแม่โอไม่ต้องการให้รองพื้นมันหนา ปาดเลยค่ะ ปาดตรงหน้าแก้ม หน้าแก้ม2จุดซ้ายขวานะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยโดยใช้แปรงค่ะทีละฟากนะคะ บางคนจะลงรองพื้นให้ทั่วหน้าเลยก็ได้เนาะแล้วแต่เลยเนาะ แต่ว่าถ้าลงรองพื้นทั่วหน้าก็คือคนต้องการแบบปกปิดรอยสิวรอยด่างดำบนใบหน้าอะไรอย่างเงี้ย อยากให้มันหนาๆอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะลงแต้มรองพื้นไปทั่วหน้า แต่อันนี้แม่ยายอูไม่ต้องการความหนาของรองพื้นนะคะ แม่ยายอูก็จะลงแค่หน้าแก้ม2จุด แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยทีละฟากค่ะ ฟากนี้เสร็จแล้วอ่ะต่อไปฟากนี้ค่ะ รองพื้นเราเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาลงไฮไลท์กับ shading นะคะ ไฮไลท์กับ shading อันนี้เป็น shading นะคะ shading แท่งค่ะ ลงไปเลยค่ะ ช่วงโหนกแก้มนี่ค่ะ กราม โหนกแก้ม กราม หน้าผากด้วยค่ะ หน้าผาก เห็นไหม แล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เราจะใช้วิธีการเกลี่ยแบบปัดขึ้นนะคะ เราไม่ปัดขึ้นลงอย่างนี้นะ เราใช้ปัดขึ้นเอา ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราใช้ปัดขึ้น อ่ะ ฝั่งนึงค่ะ เหนียงค่ะ เหนียงด้วย ที่เหลือเนี่ยค่ะ สันจมูก ของฟาก ตรงบล็อกตานี่ด้วยค่ะ เอาที่เหลือค่ะ อ้าว ต่อไปเราก็จะลงไฮไลท์ค่ะ ใต้ตาค่ะ ถ้าคนมีปัญหาใต้ตาดำ ใต้ตาดำหลุมสิวอะไรอย่างเงี้ย เราใช้คอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ ลงคอนซีลเลอร์เสร็จแล้วก็ตามด้วยรองพื้น แต่ว่าแม่โอไม่ได้มีปัญหาใต้ตาดำแล้วก็ไม่มีรอยสิวเนาะ แม่โอก็เลยไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์นะ บอกไว้ก่อนค่ะ ไฮไลท์ใต้ตาค่ะ ช่วงโหนกแก้มหน่อยนึงนะคะ สันจมูก หน้าผาก คางนิดนึง แล้วก็ร่องแก้มร่องหมากของเราเติมไปด้วยค่ะ นี่แน่ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมาเซตรองพื้นด้วยการลงแป้งฝุ่นนะคะ เราจะไม่ลงแป้งแข็งนะ เพราะว่าแป้งแข็งมันจะยิ่งทำให้หน้าเราแบบหนาเนาะ แม่อุก็จะใช้แป้งฝุ่น ไม่ให้หน้าเรามัน ใช้นิดเดียวค่ะ เราไม่ต้องใช้เยอะนะคะ แป้งฝุ่นไปทีละฟากค่ะ แป้งฝุ่นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาลงสีตากันต่อเลยค่ะ แต่ก่อนลงสีตาแม่โอ๋จะใช้ พวกสีฝุ่นลง shading ตามด้วยนะคะ พวกไฮไลท์แม่โอ๋ก็จะลงสีพวกเป็นฝุ่นนะคะ ลงไปด้วยค่ะ แต่แม่โอ๋ไม่ได้เติมสีนะ แม่โอ๋ก็แค่ เอาพู่กันของที่เราเคยใช้อ่ะ shading อ่ะมาปัด ให้มัน ทัดนะคะ เราไม่เติมสีเนาะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาลงสีตาเลยค่ะ เราจะใช้ primer นะคะ ลง ที่เปลือกตาไปก่อนเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะคะ เกี่ย แล้วก็รอให้ primer ตาเสร็จตัวเนาะแม่โอ๋ก็จะมาลง ใต้ตาก่อน ลงเป็นสีดำนะคะ แม่โอ๋ใช้อายไลเนอร์นะมาลง มาวาดไว้ก่อนเนาะ เราก็จะเริ่ม ลงสีฟ้าเลยค่ะ ลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็ลงเอาสีฟ้าอ่อนนะคะ แต้มตรงหัวตาค่ะ <laughs> ฟ้ามาก แล้วเราก็ใช้สีฟ้าตัวนี้แหละค่ะ ลงใต้ตาด้วยค่ะ จากหางตานะคะแม่โอจะลงมาถึงกลางเกือบ ปลายตาค่ะเลยกลางตามาหน่อยนึงเนาะ แม่โอจะลงสีน้ำตาลลงไปที่ปลายตาค่ะนี่ค่ะ คัดเบ้าไปที่ปลายตาค่ะ นี่ มาถึงกึ่งตานะคะคัดเบ้าข้างบน อีกฝ้าหนึ่งค่ะ ลงที่ปลายตาค่ะ โอเคไหมคะ สีฟ้าของแม่โอ แล้วแม่โอก็จะใช้สีขาว ในการเกลี่ยตรงช่วงหัวตาค่ะ จะใช้สีขาวนะคะ จิกหัวตาค่ะ ไล่ค่ะให้สีมันอ่อนลงนะคะ นี่ ต่อไปเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันค่ะ เดี๋ยวเรามากรีดอายไลเนอร์กันนะคะ เสร็จค่ะเหลืออีกฟากหนึ่งค่ะ โอเคค่ะ
พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ
แล้วเราก็จะลงอินไลเนอร์ข้างในด้วยนะคะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย เมืองนอกเมืองนา ตัวใหญ่คัก
อินไลเนอร์เราลงที่ข้างในเส้นของอายไลเนอร์นะคะ ให้มันดำสนิทเนาะ เสร็จแล้วต่อไปแม่เอ๋ก็จะมาเขียนคิ้ว เขียนคิ้ววันนี้แม่โอ๋จะเป็นเขียนคิ้วโก่งนะคะ แม่โอ๋ต้องการคิ้วโก่งนะคะ ย้ำคิ้วโก่งค่ะ
เกกะไทยบอก สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ก็นี่ไงล่ะ โก่งพอไหม คือว่าคิ้วโก่ง คิ้วโก่งมันจะเป็นเทรนด์ของฝรั่งนะคะ สาว sexy girl อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาจะคิ้วโก่งๆ กันเนาะ ถ้าเป็นคิ้วตรงๆ ก็จะเป็นสาวเกาหลี เนี่ย โก่งพอไหมคะ อีกฟากหนึ่งค่ะ คิ้วโก่งๆ ค่ะ โก่งเหินพอไหมคะ <laughs> เราต้องการคิ้วโก่งค่ะ แม่อยู่ต้องการเป็นอาเจ๊เก๋ยาดาค่ะ เราต้องโก่งค่ะ คิ้วโก่งพอไหมล่ะคะ เราก็จะปัดช่วงบริเวณหัวคิ้วด้วยนะคะ พู่กันค่ะ ปัดค่ะ ช่วงบริเวณหัวคิ้วนะคะ คิ้วโก่งเป็นคันศรค่ะ แล้วก็แม่ใหญ่ต้องการให้คิ้วชัดเนาะ ทองเนี่ยช่วงเส้นข้างล่างเนี่ย ท้องคิ้วเนี่ย เส้นมันยังไม่ชัด วิธีการก็คือเราจะเอาคอนซีลเลอร์นะคะ นะ เราต้องการให้ชัดใช่ไหม โอเค ลงคอนซีลเลอร์ไปเลย ก็นี่ไงล่ะ แล้วเราก็ใช้สีขาวค่ะ สีขาวค่ะ ปัดลงไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็นี่ไงล่ะ คิ้วโก่เป็นกระดังคันศรไหมคะ
เอาพี่น้องวันนี้อยู่กับไฮกับสวนกับเปิดไปใส่
วันนี้แม่ใหญ่เขียนคิ้วโก่งนะคะ ต่อไป เราก็จะมาดัดขนตาค่ะ ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาคาร่านะคะ
พวกเด้อน้ำพี่น้อง
ดัดขนตา
ขึ้นนี่มันสามขวดเที่ยงกันเลย ไปแรงซื้อเพิ่มสามขวดว่าถือเด็ก
เราจะลงใต้ตาสีขาวนะคะ ไป นิดนึงค่ะ
เอาบรรยากาศดีครับพี่น้อง
แม่โอจะ ลงแบบให้เห็นโครงหน้าชัดนะคะแม่โอเป็นคนชอบโครงหน้าชัดๆนะเนาะ มันก็แล้วแต่คนเนาะอย่างบางคนเขาก็ไม่ชอบแบบโครงหน้าชัดอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบ เบาๆสีใสอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าไม่ใช่สายของแม่โอนะคะสายของแม่โอคือชอบโครงหน้าชัดค่ะ ต่อไปเราจะมาติดขนตาค่ะ
ค่อยสื่อปะ เดินไปซื้อโค้กเป๊ปซี่ เราขาวให้กิน
ฮะ อะไรนะ <laughs> ต่อไปเราก็จะมาปัดแก้มค่ะ
เอา 800 คนนะครับผม
โหนกสูงค่ะไล่ลงมาค่ะ
สงสัยปาโนมา
โหนกสูงค่ะ
หมาเลยจะได้
ไล่ลงมาค่ะ เห็นไหม ชมพูอ่องต่องสุดฤทธิ์แก้มไม่ใหญ่ชมพูมาก ชมพูอ่องต่องยังวะยังวะตามด้วยไฮไลท์ค่ะ แม่ใหญ่ปัดไฮไลท์ด้วยนะคะ
น้ำชอบก่อ
หน้าแก้มค่ะ
แซ่บ
ปลายจมูกค่ะ สันจมูกค่ะ นี่ค่ะบริเวณใต้ตาค่ะขมงขมับค่ะ ใต้ตาไปถึงขมับค่ะลงไปด้วยนะคะ สวยงาม ตาสีฟ้า ของเรานะคะปากตาสีฟ้าปากสีชมพู แม่อยากจะทาสีชมพูชมพูเลยนะวันนี้ แม่อยากจะทาสีชมพูชมพูนะคะ เสร็จแล้วค่ะทาปากของเราตัดขอบปากนิดนึง ตัดขอบปากเรียบร้อย ตาสีฟ้าของแม่ยีโอก็เสร็จแล้วนะคะเป็นไงคะแต่งง่ายไหม แต่งง่ายเนาะตาสีฟ้า นานๆจะได้แต่งสักทีตาสีฟ้า สวยละ แม่ใหญ่ก็จะไปทำกับข้าวต่อก่อน วันนี้ลูกค้าทำผมไม่มีนะคะ เราก็จะทำกับข้าว โอเคค่ะ ฝากติดตามช่องแม่ใหญ่โอ๋พาสวยรวยแซ่บนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ใหญ่โอ๋ด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ